พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรก็อานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักกายแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัติติการ วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์บนหอฉันแห่งนี้โดยเสด็จพระราชกุศล6คณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งก็คือคณะศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์สมชายนันทโกแห่งวัดหนองรีอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้โดยลูกศิษย์จิตอาสาก็คือนายกำใจนางพีรพัฒน์ตอดแก้วซึ่งนำภัตตาหาร มาถวายทุกวันอังคารของสัปดาห์เดือนละ4 ครั้งวันนี้นำภัตตาหารคาวหวานเป็นจำนวนมากประกอบด้วยแกงเขียวหวานยำไข่ดาวกุ้ง ต้มจืดไข่ลูกกรอกผลไม้ส้มเขียวหวานขนมเปียกปูนข้าวสารถุงละ5 กิโลกรัมจำนวน4 ถุง ขออนุโมทนาบุญคณะที่2เป็นคณะ ของนางสาววันเพ็ญเกษรกุลพร้อมด้วยครอบครัววันนี้นำภัตตาหารข้าวหวานมาร่วมสมทบประกอบด้วยลาบเหนือข้าวสวยผลไม้ขนุนมะม่วง ในโอกาสทำบุญคล้ายวันเกิดของนางสาววันเพ็ญเกษรกุล คณะที่3ซึ่งมาถวายอยู่เป็นประจำก็คือนางคุณนนฤดีโหตระภวานนท์ จัดภัตตาหารเจ ถวายในวันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร 1,500 บาท คณะที่4คุณมุกดาคุณสุเทพคุณสังวานภาคีอัดวันนี้นำขนมตะโก้มาร่วมถวายเพลขออนุโมทนาบุญคณะที่5บริษัทแซนเอ็มโกลบอลจำกัดวันนี้นำเครื่องดื่มนมจืดมาถวาย18 กล่องกล่องละ48 ขวดเป็นจำนวน 164 ขวดนะขออนุโมทนาบุญ ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลและคณะที่ 6 ก็คือคณะของคุณแม่ทองดีบุญประเสริฐจึงมาถวายความอุปถัมภ์อยู่เป็นประจำนะวันนี้คุณแม่ทองดีบุญประเสริฐพร้อมด้วยครอบครัว ถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร500 บาทค่าน้ำค่าไฟ500 บาทนำพร้อมนั้นก็นำกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า จำนวน65หวีขนมเทียนจำนวน50 ชิ้นมาร่วม ถวายพระสงฆ์ด้วยนะขออนุโมทนาบุญคณะเจ้าภาพทุกๆคณะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิ
วิวันจันตุสัพพะโรโค เวนัสตุมาเต วันตรายโย สุเกียเต คายุโกภวัสสะเพียนติโย วิวัจจันตุสัพพะ วินาศตุมาเตภวันตวันตราย สุเกียติกายุโกภวัสสัมเปียน
ติโย
วิวัจจันตุสัพพะโร โค สัตุ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา